ท่ามกลางอาคารไม้เก่าผุพังของโรงเรียนที่ถูกสั่งปิดตาย มีเด็กหญิงคนหนึ่งยืนนิ่งอยู่กลางทางเดินที่มืดมิด เธอชื่อริน นักเรียนที่เคยหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายปีก่อน รินไม่ได้มาที่นี่เพื่อพักผ่อน แต่เธอกำลังตามหาใครบางคน เธอเดินไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องเรียนป.4/2 ประตูไม้ที่เคยลงกลอนไว้ กลับค่อยๆ แง้มออก ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นคอยต้อนรับ ในห้องนั้นมีเพียงโต๊ะเรียนตัวเดียวที่ยังตั้งอยู่ มีเด็กหญิงอีกคนนั่งหันหลังให้ รินค่อยๆ เดินเข้าไปใกล้ แล้วกระซิบถามเบาๆ ว่า เธอเห็นหน้าของฉันไหม เด็กหญิงคนนั้นค่อยๆ หันกลับมา แต่สิ่งที่รินเห็นไม่ใช่ใบหน้าคน แต่มันคือใบหน้าของรินเองที่กำลังเน่าเปื่อย ดวงตาคู่นั้นจ้องมองมา แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นยะเยือก ก็เธอยังทิ้งฉันไว้ที่ใต้ถุนอาคารนี้อยู่เลย จำไว้ว่าในโรงเรียนร้าง ถ้าเห็นเด็กยืนอยู่คนเดียว อย่าเข้าไปทัก เพราะคุณอาจต้องสลับที่กับมันไปตลอดกาล